แนะนำ10 มือถือนะผมในงบประมาณ 9,000 บาทนั่นเองเนาะซึ่งจะมีรุ่นอะไรกันบ้างเนี่ยก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก 97.7% ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านผมก็ในวันนี้นะผมก็จะมาแนะนำมือถือนั่นเองนะครับซึ่งในเดือนนี้เนาะก็คือเดือนกันยายนนั่นเองนะผมซึ่งก็มีอยู่ 10 รุ่นเลยนะผมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนาะก็เราไปชมกันเลยนะโอเคผมสำหรับรุ่นแรกเนาะรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัว Honor X9C นะครับรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนาะอยู่ที่ 6.78 นิ้วเลยนะครับแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนาะอยู่ที่ 1.5K ส่วน refresh rate หน้าจอเนาะอยู่ที่ 120 Hz ชนิดรุ่นนี้ก็จะเป็น AMOLED นั่นเองนะครับแล้วก็รุ่นนี้ทนน้ำทนฝุ่น IP65M นะครับ Android เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android 14 เนาะครอบด้วย Magic OS 8 นะครับ CPU เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Snapdragon 6 Gen 1 นะครับแล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno 710 ส่วน micro SD card เนี่ยไม่สามารถใช้ได้ แล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 108 ล้าน Ultra Wide 5 ล้านพิกเซล แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 30 ส่วนกล้องหน้าเนาะอยู่ที่ 16 ล้านนะครับแล้วก็งานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอันนี้อาจจะน้อยไปหน่อยเนาะอยู่ที่ Full HD 30 frame rate เท่านั้นนะครับแล้วก็ลำโพงเป็นลำโพงสเตอริโอเนาะรูแจ็คไม่มีนะครับแบตเตอรี่รุ่นนี้อยู่ที่ 6,600 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 66 วัตต์นั่นเอง ในเรื่องของราคาเนาะรุ่นนี้นะครับแรม 12 กิกความจุ 256 กิกเนี่ยอยู่ที่ 8,549 บาทนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะผมนะโอเคครับผมสำหรับรุ่นที่2เนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัว Realme 14T นั่นเองนะครับผมรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.67 นิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดหน้าจออยู่ที่ Full HD Plus นะผมแล้วก็ในเรื่องของตัว refresh rate เนี่ยแน่นอนอยู่ที่ 120 Hz แล้วก็ในเรื่องของชนิดเนี่ยจะเป็น AMOLED นะครับ IP rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น IP68 และ IP69 ส่วนตัวเวอร์ชัน Android นะครับจะเป็นเวอร์ชัน15 ครอบด้วย Realme UI เวอร์ชัน6.0 CPU เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นตัว MediaTek Dimensity 6300 นั่นเองเนาะแล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali G57 MC2 ในเรื่องของตัว SD card เนี่ยรุ่นนี้น่าเสียดายนิดนึงนะครับไม่สามารถใส่ได้แล้ว ในเรื่องของกล้องเนาะตัวนี้อยู่ที่ 50 ล้านนะครับแล้วก็มีอีกเลนส์หนึ่งนะผมความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full HD 60 frame rate เท่านั้นนะครับในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 16 ล้านนะครับแล้วก็ในเรื่องของงานวิดีโอก็ Full HD 30 เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของตัวลำโพงเนาะเป็นลำโพงคู่เรียบร้อยแล้วนะผมแล้วก็รูแจ็คไม่มี ส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับรองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ 45 วัตต์นะแล้วก็ในเรื่องของราคานะครับตัวแรม8 กิกความจุ 256 กิกเนี่ยอยู่ที่ 8,914 บาทนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะผม แล้วก็ในรุ่นถัดไปเนาะรุ่นที่ 3 แล้วเนาะผมรุ่นนี้ก็จะเป็นตัว Realme 14 นั่นเองนะฮะรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนาะอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะผมความละเอียดก็ตัว Full HD Plus เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของ refresh rate หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 120 Hz ชนิดหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้จะเป็น AMOLED นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวทนน้ำทนฝุ่นเนาะตัวนี้จะเป็น IP68 และ IP69 ในเรื่องของเวอร์ชัน Android เนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชัน15 ครอบด้วย Realme UI เวอร์ชัน6.0 ในเรื่องของ CPU เนาะตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Snapdragon 6 Gen 4 นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 810 ในเรื่องของ Micro SD card เนี่ยรุ่นนี้สามารถใส่ได้นะครับแล้วก็ตัวกล้องเนาะอยู่ที่ 50 ล้านนะครับงานวิดีโอเนี่ยจัดเต็มอยู่นะอยู่ที่ 4K 30 เลยนะผมแล้วก็ในเรื่องกล้องหน้าเนาะอยู่ที่ 16 ล้าน แต่ว่างานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยมันได้แค่ Full HD 30 frame rate เท่านั้นนะผมในเรื่องของลำโพงก็แน่นอนนะครับลำโพงคู่ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ 45 วัตต์นั่นเองนะ แล้วก็ตัวราคานะครับ ตัวนี้เนี่ยแรม 12 กิกความจุ 256 กิกอยู่ที่ 8,717 บาทนั่นเองนะผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจนะ ก็คลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะฮะ แล้วก็ในรุ่นที่ 4 แล้วนะผม รุ่นนี้ก็จะเป็นตัว Realme P3 นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ก็ขนาดหน้าจอเหมือนกันเลยนะอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะ ความละเอียดก็เหมือนเดิมเลยนะผม Full HD Plus นั่นเอง ชนิดก็ยังเหมือนกันอีกนะผม AMOLED นะครับแล้วก็ refresh rate ก็อยู่ที่ 120 Hz ตัวนี้นะผม IP rating เนี่ย IP68 และ IP69 แล้วก็ตัวเวอร์ชัน Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน15 เนาะครอบด้วย Realme UI เวอร์ชัน6.0 CPU เนี่ยก็เป็น Snapdragon 6 Gen 4 นั่นเองนะครับผมก็เหมือนกันเลยนะครับ การ์ดจอก็แน่นอนนะครับ Adreno 810 ในเรื่องของตัว SD card เนี่ยสามารถใส่ได้อยู่นะรุ่นนี้ แล้วก็ตัวกล้องเนาะตัวนี้อยู่ที่ 50 ล้านนะครับ แล้วก็มี Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full HD 30 เนาะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ย 16 ล้านนะครับ แล้วก็งานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยก็แน่นอนนะครับ ตามสไตล์ Realme เนาะก็ได้แค่ Full HD 30 เท่านั้นนะครับ ในเรื่องของรูแจ็คเนี่ยไม่มีอยู่แล้วนะผม แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์นั่นเองนะผมรองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ 45 วัตต์นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคารุ่นนี้นะ ตัวแรม8กิกความจุ 256 กิกเนี่ยอยู่ที่ 7,920 บาทนั่นเองนะผม ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะผม แล้วก็ในรุ่นถัดไปนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัว iQOO Z10 นั่นเองนะผม รุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.77 นิ้วเลยนะครับ แล้วก็ความละเอียดหน้าจอก็ Full HD Plus นะผม ส่วนตัวความสว่างหน้าจอแบบสูงสุดนะอยู่ที่ 5,000 nits กันเลยทีเดียวนะผม แล้วก็ refresh rate หน้าจออยู่ที่ 120 Hz ชนิดหน้าจอเนี่ยก็เป็น AMOLED นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเวอร์ชัน Android เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็น Android 15 ครอบด้วย Funtouch OS 15 ในเรื่องของ CPU เนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Snapdragon 7s Gen 3 นะครับ มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 10 ในเรื่องของ SD card เนี่ยแน่นอนนะผมรุ่นนี้ก็น่าเสียดายเลยนะครับ ไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับผม แล้วก็ตัวกล้องเนาะอยู่ที่ 50 ล้านนะครับ มี Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล ส่วนตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 30 แล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 32 ล้านเลยนะ แล้วก็งานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยก็ Full HD 30 นั่นเอง ในเรื่องของรูแจ็คเนี่ยอันนี้ก็น่าเสียดายนะครับ ไม่มีมาให้นะผม แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยจัดเต็มเลยนะอยู่ที่ 7,300 มิลลิแอมรองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ 90 วัตต์เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคานะ ตัวนี้เนี่ยแรม8 กิก ROM 256 กิกอยู่ที่ 8,007 บาทนั่นเองนะผม ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุนได้เลยนะฮะ แล้วก็มาถึงรุ่นที่ 6 แล้วนะผม รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัว vivo Y 200 นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ก็ตัวสเปคหน้าจอนะอยู่ที่ 6.67 นิ้วเลยนะครับ แล้วก็ความละเอียดหน้าจอก็ Full HD Plus นั่นเอง ในเรื่องของตัวชนิดหน้าจอนะจะเป็น AMOLED นะครับ แล้วก็ refresh rate 120 Hz IP rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น IP54 แล้วก็ในเรื่องของเวอร์ชัน Android เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็น Android 13 ครอบด้วย Funtouch OS 13 CPU เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็นตัว Snapdragon 4 Gen 1 นะผมแล้วก็ตัวการ์ดจอนั้นจะเป็น Adreno 619 นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Micro SD card เนี่ยรุ่นนี้น่าเสียดายนะผมไม่สามารถใส่ได้แล้วนะครับ ส่วนตัวกล้องเนาะตัวนี้อยู่ที่ 64 ล้านนะครับ แล้วก็มี Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล แล้วก็รุ่นนี้พิเศษนิดนึงนะผมไฟ LED เนี่ยจะเป็นแบบ ring นั่นเองนะผม งานวิดีโอเนาะตัวนี้ก็กล้องหน้ากล้องหลังเลยนะครับ อยู่ที่ Full HD 30 เท่านั้นนะครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 16 ล้านเนาะ ในเรื่องของรูแจ็คเนี่ยไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 4,800 มิลลิแอมรองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ 44 วัตต์นั่นเองนะผม แล้วก็ในเรื่องของราคานะ ตัวนี้ในแรม 12 กิกความจุ 512 กิกเนี่ยอยู่ที่ 8,819 บาทนั่นเองนะผม ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะ โอเค แล้วก็รุ่นถัดไปเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็น Infinix GT 30 Pro นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ก็ตัวสเปคหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.78 นิ้วเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 1.5K แล้วนะผม แล้วก็ refresh rate หน้าจอเนี่ยก็สุดเหมือนกันเลยนะครับ อยู่ที่ 144 Hz ชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะครับ แล้วก็ความสว่างสูงสุดนะอยู่ที่ 4,500 nits เลย ในเรื่องของตัวทนน้ำทนฝุ่นเนี่ยคือ IP64 นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเวอร์ชัน Android นะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Android 15 ครอบด้วย XOS 15 CPU ในตัวนี้นะผมจะเป็น Dimensity 8350 Ultimate เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali G615 MC6 ในเรื่องของ Micro SD card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้เนาะ แล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 108 ล้าน มี Ultra Wide อยู่ที่ 8 ล้านนะผม แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 60 เลยนะผม ส่วนกล้องหน้าเนี่ย 13 ล้านนะครับ แล้วก็ตัวงานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 4K 30 frame rate นั่นเองนะผม แล้วก็ในเรื่องของลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่นะครับ แล้วก็ตัวรูแจ็คเนี่ยไม่มีเนาะ ส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,500 มิลลิแอมรองรับชาร์จไว้ในรุ่นนี้อยู่ที่ 45 วัตต์นั่นเองนะผม แล้วก็ในเรื่องราคานะ ตัวนี้ในแรม8กิกความจุ 256 กิกเนี่ยอยู่ที่ 8,598 บาทนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าถูกได้เลยโอเคแล้วก็รุ่นถัดไปนะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Infinix Zero 40 นั่นเองเนาะรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอนะครับอยู่ที่ 6.78 นิ้วนะผมแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ Full HD Plus นั่นเองนะครับส่วนตัวชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของ refresh rate หน้าจอเนี่ยรุ่นนี้ก็ให้มาถึง 144 Hz เลยนะครับ IP rating ในรุ่นนี้จะเป็น IP54 แล้วก็เวอร์ชัน Android นะครับผมรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Android 14 นะครับครอบด้วย XOS 14.5 CPU เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น MediaTek Dimensity 8200 Ultimate เนาะแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali G610 MC6 ในเรื่องของตัว SD card เนี่ยรุ่นนี้ไม่สามารถใส่ได้นะผมแล้วก็ตัวกล้องเนาะอยู่ที่ 108 ล้านเลยนะครับ Ultra Wide 50 ล้านนะฮะส่วนตัวอีกหนึ่งเลนส์นะผมอีกหนึ่งเลนส์ <laughs> อยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนั่นเองเนาะแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 60 frame rate เลยนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ย50 ล้านนะครับแล้วก็ตัวงานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 4K 60 เช่นเดียวกันเลยนะครับในเรื่องของรูแจ็คเนี่ยไม่มีเนาะแล้วก็ตัวแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ 45 วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคานะตัวนี้เนี่ยแรม 12 Storage 512 กิกอยู่ที่ 8,999 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าถูกได้เลยโอเคแล้วก็รุ่นที่ 9 แล้วนะผมรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัว Poco X7 นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนาะอยู่ที่ 6.67 นิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 1.5K นะผมแล้วก็ refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ชนิดหน้าจอของรุ่นนี้นะผมจะเป็น AMOLED นั่นเองในเรื่องของ IP rating เนาะรุ่นนี้จะเป็น IP68 และ IP69 นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเวอร์ชัน Android เนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน14 นะครับครอบด้วย Hyper OS นั่นเองในเรื่องของ CPU นะตัวนี้เนี่ยจะเป็น MediaTek Dimensity 7300 Ultra นั่นเองนะผมแหมเอา MediaTek กับ Dimensity รวมกันนะผม <laughs> แล้วก็ในเรื่องของการ์ดจอรุ่นนี้นะครับจะเป็น Mali G615 MC2 ในเรื่องของ SD card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้นะครับแล้วก็ตัวกล้องอยู่ที่ 50 ล้านนะครับ Ultra Wide 8 ล้าน Macro 2 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ในเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 30 เนาะส่วนกล้องหน้าเนี่ย 20 ล้านนะครับส่วนงานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ Full HD 60 frame rate นั่นเองนะครับในเรื่องของรูแจ็คในรุ่นนี้ไม่มีนะผมแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,110 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ 45 วัตต์นั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของราคานะรุ่นนี้เนี่ยแรม 12 กิกความจุ 512 กิกเลยนะอยู่ที่ 8,909 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะฮะโอเคแล้วก็รุ่นที่ 10นะผมเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะผมรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัว Redmi Note 14 Pro นั่นเองนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น 5G ด้วยเนาะแล้วก็มาถึงเรื่องตัวสเปคเครื่องกันเลยดีกว่านะครับรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.67 นิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 1.5K ในเรื่องของ refresh rate หน้าจอเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 120 Hz แล้วก็ชนิดหน้าจอ AMOLED นะครับ IP rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น IP68 เนาะส่วนตัวเวอร์ชัน Android นะครับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Android 14 ครอบด้วย Hyper OS นั่นเอง CPU เนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Dimensity 7300 Ultra นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali G615 MC2 ในเรื่องของ SD card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้นะผมแล้วก็ตัวกล้องเนาะตัวนี้จัดเต็มเลยนะครับความละเอียด200 ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงดี f 1.7 แล้วก็ Ultra Wide เนี่ย8ล้านเนาะมี macro 2ล้านพิกเซลด้วย ส่วนตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 30 frame rate นั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้นะผมอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full HD 3 60 frame rate นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับรูแจ็คเนี่ยไม่มีนะผมบลูทูธเนี่ย 5.4 ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,110 มิลลิแอมรองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ 45 วัตต์นั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของราคานะตัวนี้ในแรม 12 กิกความจุ 256 กิกเนี่ยอยู่ที่ 9,216 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าน้ำสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะครับผมโอเคผมก็เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขออภัยกันด้วยนะผมหรือว่าอยากอะไร เพิ่มเติมเนาะก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม